ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ห้างดังยังโอดขาดทุน 10% ไตรมาสแรก นี่ห้างดังฟู้ดแลนด์นะครับ ขายพวก อาหารนะพวกอะไรนะข้าวผัดอเมริกัน นะครับ ขายพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้อาหาร แล้วก็มีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตข้างใน นะครับเขายังโบโอดเลยนะว่าขาดทุน 10% ไตรมาสแรกนี่เป็นไงล่ะครับ <laughs> ขนาดห้างใหญ่นะเขาบอกว่าไงนะช่วงโควิดอ่ะยังกำไรโตกว่า นะยังได้กำไรหลายเปอร์เซ็นต์กว่าแต่พอมายุคนี้ปั๊บ นะไตรมาสแรกขาดทุน 10% เลย นะครับนี่แค่ไตรมาสแรกนะ เดี๋ยวรอดูไตรมาสต่อไปนะฮะ <coughs> นะก็คนไม่มีตังค์กินข้าวไงท่านผู้ชม เนี่ยนะครับมันชัดเจนนะว่าเศรษฐกิจมันแย่ นะ คนไม่มีตังค์ไงใครจะไปกินข้าว จะกินข้าวอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกคิด กินข้าว60 70มันจะกินดีไหมนอหรือไปกินราคาถูกๆก็พออะไรเงี้ยเงินในกระเป๋าแล้วเนี่ยนะ เป็นเหมือนกันหมด นะครับแอดมินก็เป็นตรงนี้แอดมิน ก็จน จนไม่รู้จะจนยังไงนะ นะครับทุกวันนี้ วันนี้แทบไม่ใช่ตังค์คือเรียกง่ายๆว่า ไม่ใช่ตังค์เลยวันวันหนึ่งอะนะ ตอนเช้ากินขนมปังกับไข่ต้ม นะครับกินขนมปังกับไข่ต้มแล้วก็ กินนมถั่วเหลือง นะ นมถั่วเหลืองแค่นั้นแหละแล้วก็ตอนเที่ยงก็กิน เล็กๆน้อยๆก็กินขนมปังแล้วก็กินนี่ ขนมปังอันนี้นี่ มอลคิดนี่ 2-3 ซอง แล้วก็กินนมถั่วเหลืองแค่นั้นแหละลดความอ้วนด้วย นะครับ นี่แหละ นะถึงประหยัดไง แล้วรายได้ก็น้อยน้อย นะ แต่ก่อนยังพอได้อยู่ นะยังพออยู่ได้วันละ 200-300 นะ400 500ยังพออยู่ได้แต่เดี๋ยวนี้รายได้วันละ100ท่านผู้ชม ทำ YouTube เนี่ยรายได้วันละ100คิดดูเอา นะ อุ้ย นะแค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็หมดแล้ว นี่ค่าไฟเดือนหนึ่ง 2,000 นะ ค่าไฟ 2,000 เดือนหนึ่งแล้วก็ มีค่าน้ำมันไปส่งลูกค่าแก๊สไปส่งลูก รถก็เติมแก๊ส อาทิตย์ก็300นะครับ แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องพาลูกไปเที่ยวนะไปเที่ยวพวก อะไรวะพวกสวนสนุกในห้างอ่ะ นะไม่ใช่ฮาร์เบอร์แลนด์นะไปแบบพวกอะไรวะคอสโมอ่ะ ถูกๆนะครับฮาร์เบอร์แลนด์ไม่ไหวฮาร์เบอร์แลนด์เท่าไหร่800โอ้โห ไม่ไหวนะครับนี่นะประหยัดสุดๆช่วงนี้ นะครับกินก็กินธรรมดาไม่ได้กินร้านอาหารนะ ใคร มีอาจจะกินก็ช่วยสนับสนุนแอดมินหน่อยแล้วกันนะครับนะ โอ้โหแย่มากช่วงนี้แย่จริงๆอ่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ